สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ร่วมกับบริษัท SplashInteractive จำกัด บริษัท ARIP จำกัดมหาชน Isuzu D-Max รุ่นใหม่หมด ปิกอัพสำหรับคนทั้งโลก ขอต้อนรับเข้าสู่ Cyber City รูปแบบใหม่กับช่วงเวลาใหม่ ขยับมาพบกันเร็วขึ้น ทุกวันเสาร์ 10นาฬิกา30นาทีจนถึง 10นาฬิกา55นาทีกับสาระความบันเทิงด้านเทคโนโลยีที่ไม่เคยหยุดนิ่ง มาครั้งนี้เรามีเป้าหมายที่ชัดเจน เพื่อการเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนประเทศไทยไปข้างหน้า นับจากวันนี้เป็นต้นไป ติดตามรายละเอียดกันได้ใน Cyber City วันนี้
ถ้าธุรกิจไหนไม่เอา ICT มาใช้ ผมคิดว่าแข่งขันลำบาก
มาที่เนื้อหารายการในวันนี้นะครับ กับงานนิทรรศการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เพื่อแสดงศักยภาพด้านอุตสาหกรรมไทย ตลอดจนเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ ที่เรานำไฮไลท์มาให้ชมกันก่อน เช่น โลกแห่งอนาคต ที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม พร้อมด้วยรถยนต์พลังงานไฟฟ้า 100% ที่สัมผัสกันได้แล้วที่ Nissan Pavilion นอกจากนั้นผมจะขอพาไปเยี่ยมชม รถกระบะที่ล้ำสมัยที่สุดในยุคนี้ ด้วยการออกแบบที่พิถีพิถันในทุกขั้นตอนสำหรับคนทั้งโลกณ Isuzu Pavilion มาต่อที่ทางด้านของ CPF หรือว่าบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน กับความภาคภูมิใจล่าสุด ในฐานะที่เป็นบริษัทของคนไทย ที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน CMMI ML5 Def รายแรกและรายเดียวของคนไทย พร้อมทั้งยังได้รับการรับรอง ISO 27001 2005 อีกด้วยนะครับ โดยการได้รับรองมาตรฐานดังกล่าวนั้น เป็นผลมาจากการผลักดัน เพื่อพัฒนาระบบซอฟต์แวร์ และการให้บริการด้านสารสนเทศของ CPF IT Center จำกัด เป็นมาตรฐานสูงสุดในการปรับปรุงซอฟต์แวร์ให้มีคุณภาพ เป็นรายแรกรายเดียวของไทย และเป็นลำดับที่ 18 ของโลก ซึ่งได้รับการรับรองมาตรฐานใหม่ล่าสุด CMMI DEF Version 1.3 ซึ่งประกาศใช้อย่างเป็นทางการเมื่อเดือนมิถุนายน 2554 ที่ผ่านมา
สำหรับ CMMI Level 5 นะครับ ก็เป็น Certificate สำหรับการพัฒนาโปรแกรมนะครับ ซึ่งสถาบัน Carnegie Mellon ของอเมริกานะครับ ก็ดีไซน์ระบบนี้ให้กับกระทรวงกลาโหมสหรัฐอเมริกาใช้เป็นแห่งแรกนะครับ เพื่อให้ได้การพัฒนาระบบ โปรแกรมเนี่ยให้ได้ดีที่สุดนะครับ สุดท้ายเขาก็กระจายออกมาสู่ภายนอกนะครับ ให้หลาย ๆ ประเทศได้เรียนรู้และก็รับ Certificate อันนี้ ซึ่งเราก็ สามารถทำได้ในขณะนี้ ก็ต้องมุ่งมั่นอย่างเดียว แล้วก็ให้ทุก ๆ คนมีระเบียบวินัย ขณะเดียวกันเราก็จะพบนะครับว่า process ของเราเนี่ยบางอย่างไม่ถูกต้อง ทำให้ชักช้าทำให้เสียเวลา หรือทำให้ cost มันสูง แล้วก็มีการปรับตลอด
ในขณะเดียวกันทาง CPF ยังได้การรับรองมาตรฐาน ISO 27001 2005 หรือระบบบริการจัดการความมั่นคงปลอดภัย ด้านสารสนเทศ หรือว่า Information Security Management System ISMS จาก BSI Group Thailand จำกัด ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันถึงมาตรฐาน และขั้นตอนในการปฏิบัติงานที่ผ่านมาได้เป็นอย่างดี และยังช่วยเพิ่มความเชื่อมั่น ในการให้บริการด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ และระบบงานแก่กลุ่ม CPF อีกด้วยนะครับ Cyber City และ Techtvthailand ขอปรบมือให้ดังๆ ในความมุ่งมั่นของผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายที่ทำให้ประสบความสำเร็จในครั้งนี้ และยังทราบมาว่านะครับ ทาง CPF ยังไม่หยุดยั้งในการพัฒนาคุณภาพ โดยตั้งเป้าหมายในการที่จะขอรับรองมาตรฐาน ISO 22011 ในต้นปี 2555 นี้ต่อไป งานนี้ขอส่งกำลังใจไปให้ด้วยครับ เคยนึกไหมครับว่าในปี 2020 หรือพุทธศักราช 2563 นั้น โลกของเรานะครับ จะแวดล้อมไปด้วยเทคโนโลยีแบบไหน และความเป็นอยู่หรือการดำเนินชีวิตของเรานั้นจะเปลี่ยนไปยังไงบ้าง วันนี้เรามีสรุปสั้นๆ แบบเห็นภาพมาฝากกัน เริ่มกันตั้งแต่ยามเช้าของวันใหม่ นาฬิกาปลุกแบบเดิมนั้นไม่จำเป็นอีกต่อไป เพราะด้วยกระจกพิเศษขนาดใหญ่บนฝาผนัง สามารถแสดงผลและทำงานได้สารพัดโต้ตอบกับผู้ใช้ได้อย่างสะดวก มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเพื่อรับข้อมูลล่าสุดแบบเรียลไทม์ไม่เว้นแม้แต่กระจกส่องหน้าในห้องน้ำที่จะเป็นจุดแรกสำหรับหลายๆคน ในการอัปเดตสถานะของตัวเองและเพื่อนๆ ระหว่างแปรงฟัน กระทั่งเตาไฟฟ้าที่ติดอยู่ตามครัวยังถูกสั่งงานด้วยระบบสัมผัส และมีกราฟิกแสดงผลที่เข้าใจง่าย ไม่ซับซ้อนเหมือนปัจจุบันอีกต่อไป ความจริงต้องบอกว่า อะไรก็ตามที่เป็นพื้นผิว สามารถถูกเปลี่ยนให้เป็นจอแสดงผลได้อย่างไม่ยากนัก อย่างเช่น ด้านหน้าของตู้เย็น ที่เดิมเคยติดรูปถ่ายหรือ magnet เอาไว้ ก็จะกลายมาเป็นภาพถ่ายแบบดิจิตอล ส่วนโทรศัพท์มือถือนั้นก็จะเป็นแบบวิดีโอคอลทั้งหมด และสะดวกยิ่งขึ้นด้วยการโยนเนื้อหาใดๆ จากอุปกรณ์หนึ่งไปยังอีกอุปกรณ์หนึ่ง เช่น จากสมาร์ทโฟนเข้าสู่ผิวโต๊ะบนครัวที่รองรับมัลติมีเดียครบครัน นอกจากนี้นั้นสมาร์ทโฟนยังจะกลายเป็นแหล่งเก็บข้อมูลสำคัญ ทั้งในเรื่องของงานและเรื่องบันเทิง เพื่อให้ความสะดวกในการเรียกใช้งานผ่านหน้าจอ หรือว่าส่งไปแสดงผลบนพื้นผิวลักษณะอื่นได้ ในรถยนต์เองนั้นก็จะมีระบบนำทางอัจฉริยะที่สั่งงานด้วยเสียง และมีแผนที่ ซึ่งก็ชัดเจนกว่าเดิม สามารถนำทางได้อย่างถูกต้องแม่นยำอ้อและก็ลืมบอกไปครับว่า หน้าจอในอนาคตนั้นจะบางมากจนกระทั่งเราสามารถม้วนเก็บได้สบายๆ ซึ่งเรื่องนี้ไม่ใช่ความฝันแต่อย่างใด เพราะมีงานวิจัยของจริงออกมาเรียบร้อยแล้ว นี่เป็นแค่หนึ่งตัวอย่างของเทคโนโลยีหน้าจอสัมผัสที่เข้ามามีบทบาททำให้เกิดการใช้งาน ควบคุม และสั่งงานได้ในหลายๆ รูปแบบทำให้เราพอจะจินตนาการออกได้ว่า ในอนาคตชีวิตความเป็นอยู่ของเรานั้นจะมีลักษณะแบบใด ที่แน่ๆสะดวกสบายขึ้นอีกเป็นกองเลยทีเดียว พักกันสักครู่ช่วงหน้ามาพบกันแน่กับยานยนต์แห่งอนาคตที่ใช้พลังงานไฟฟ้า 100% และเครื่องถ่ายเอกสารจากโตชิบาที่นำกระดาษกลับมาใช้ใหม่ได้ถึง 5 ครั้งในงาน BOI Fair TJ Surprise จะพาไปชมกันครับ Cyber City Cyber City